สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหน่วยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าเขาดงไกลบ้าน มื้อนี้สิมามึงมายามมึงเห็ดเด้อค่ะ คนหลายหลายพี่น้องให้กะมางานบุญ หน่วยมาวังใดๆนี่เด้อค่ะ เอาเลยกะ สงสัยมันเป็นเห็ดเฮา มันถาเฮา ไปค่ะพี่น้องแขกหมานพี่น้อง <laughs> เห็ดเข้าไข่ อู้จูมงาม พี่น้อง ดอกบาน โอ้ยอย่างงามเลย ถึกฝนเลยนี่ ไปไปนำกัน เห็นอยู่นี่ ดอกนี้ อืม โอ้ตาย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  นี่ อย่างงาม บ่มีคนเห็น เนี่ย ว่ามีคนเห็นนะจ๊ะเนี่ย ขาอย่างใหญ่อันตันเลยพี่น้อง นี่อีกดอกนึงเนี่ยนี่ เดี๋ยวถ่ายรูปเห็ดมันอยากออกจนละว่าพี่น้อง ป่านี่มันเป็นป่าที่ไฟไหม้ มึง โอ้ยขา มาพออีกแล้วดอกนึง โอ้ย อย่างงาม กำลังจูบพี่น้อง เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดดินเด้อค่ะ งามเลยย่างผ่านแล้วเด้บ่เห็น คลิปนี้อะ เสียงสิค่อยๆแน่เด้อพี่น้อง เว้าแล้วมันเจ็บ มันเจ็บคอแล้วมันไอ เลยบ่ค่อยอยากเว้า มาช้ากว่าเขา พอได้กินอยู่ ไข่นะ ผึ้ง เห็ดผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือ ออกจังซี่ <laughs> เฮ้อ พอพี่น้องดอกนี้ นี่นี่นี่ อีบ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  อีบเหลือใจเด้ ดอกใหญ่แท้ ว้าที่โถ ถ่ายรูปไว้ก็ดอกเดียวเต็มกระตาเด้นี่ โอ้ย โอ้ยยังงามอยู่ เด้อที่โถโถ ป้าที่โถ เต็มกระตาอันเนี้ย <laughs> นี่อีกดอกนึงไปนี่อีกดอกนึง นี่พี่น้อง อืม โอ้ย ดอกอย่างใหญ่ อุ้ย ยุงครบหน้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง อืม โอ้ มันเกี่ยวกันอยู่ อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ เข้าท่าเลย โอ้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่ เอ้า อืม แซ่บเด้อพี่น้อง จังสิว่าเขาจังว่าเห็ดเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย อยู่ไกลหนทาง บ่มีคนเห็น ป๊าดติโถ ไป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 เฮือนกับอีหนุ่ย ป๊าด อย่างงาม นี่ นี่ก็แม่นนี่ นี่ให้มึงก้อนนี่พี่น้อง ก้อนนี่ ป๊าด โอ้ยเหลือใจเด้ เหลือใจอย่างแฮงเลย ป๊าดติโถ ถ่าเฮาตัวนี่ อืม นี่ก็แม่นนี่ โอ้ย พี่น้อง บ่เอาสิได้ตินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอกนี้ก่อน เสร็จแล้วก็มาเอาก้อนนี่ ขึ้นส่ำใดเอาส่ำนั้น ที่เหลือปิดไว้ สิใหญ่ให้บ่บุล่ะ อืม พี่น้อง เขาบ่เห็นบ่พี่น้อง หึ หึจั่งใด คนบักหลายเลยเดะ เขาบ่เห็นบ่ แนมเห็นบ่ แน่แท้ อิ้วเหาะหลีอยู่ บ่มีคนเห็น เอออยู่กับอีนิดซะนะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้มื้อนี้เห็ดเผิ้งไตไก่ออก อืมถึงบ้านแล้วพี่น้อง ไปกะ เดี๋ยวสิเอาเห็ดออกให้เบิ่งเด้อค่ะ อืม อืม อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ เห็ดเขาไข่ต้องใส่เละเบิดและล่ะ มันอยู่ข้างล่าง นี่ ดอกนี่ ภูมิใจนำเสนอแฮง ดอกนี้ แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเด้อพี่น้อง อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ ท้องบ่ลายนำเด้อ ไอหลายก็เป็นสันๆพี่น้องเอ้ย ไปไปได้ อย่าสิหาเป็นเด้อค่ะ สายพันธุ์เอนี่ ไอแบบ ไอจนเหนียวแตกนะเอ้า คิดมึง ความไอ <coughs> บอกเลยก็ไอโชว์ มื้อนี้ว่าแต่สิบ่หมานแล้วล่ะ เพราะว่าคนหลายแฮงพี่น้อง แล้วก็เฮาเข้าสายนำ เฮาเข้าเกือบเก้าโมงอะ แปดโมงกว่า นี่ เห็ดข้าวแป้ง โอ้ อันนี้ก็เห็ดข้าวไข่ เห็ดข้าวไข่ดอกบาน ไปวันนั้นถูกหมายเลยพี่น้อง มื้อนี้ไปคนเดียว เห็ดเพิ่งข้าว แต่ละพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นชื่อเห็ดบ่คือกัน กินได้คือกันแหละ เห็ดข้าวไข่นะจ๊ะ โอ้ เห็ดข้าวไข่นี่ก็เก็บม่วน กำลังเป็นจูมอยู่พี่น้อง แต่ดอกงามๆ เสร็จละค่ะ ผลงาน ผลงานมื้อนี้พอได้กินพี่น้อง เก็บสะสมไว้นะคะ เห็ดข้าวไข่ดอกงามงาม คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อีแม่สาทำไม
ทิ้งได้แล้วหมอนเน่าอ่ะ ซักก็ไม่ซัก หายหรือยัง หายป่วยหรือยัง เธอขี้เกียจไปโรงเรียนใช่ไหม เธอขี้เกียจไปโรงเรียนใช่ไหม
ฉันก็เสียอีแม่